ทักทายค่ะทุกคน
วันนี้จะพามาทำลายถักที่เรียกว่า Shell Stitch นะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เรามาดูก่อนว่าเราจะถักจำนวนกี่หลักดี สมมติวันนี้ต่อมจะถักจำนวน 5 หลักนะคะ ก็นับไปเลยค่ะ 1 2 3 4 5 เพื่อให้มัน balance นะคะ หลังจากนั้นสอดเข้าไปในรูที่อยู่กึ่งกลาง นั่นก็คือหมายเลข 3 นะคะ เราก็จะใช้เป็นลายถักพอ1คอหรือว่าถัก F มาร่วมด้วย หรือเพื่อนๆอยากจะถักเป็นการถัก T มาด้วยก็ได้ คือเราสามารถนำลายพวกนี้มาประยุกต์ใช้ได้ ส่วนวันนี้เราจะขอยกตัวอย่างเป็นการทำลายพอ1คอหรือว่าการถัก F นะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราจะพันหัวเข็ม1รอบ หลังจากนั้นนำหัวเข็มนะคะ สอดเข้าไปในหลักที่ 3 1 2 3 นะคะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ถักเป็นตัว F หรือว่าพอ1คอ เมื่อกี้ต่อมบอกว่าต่อมจะถัก 5 หลักใช่ไหมคะ ต่อมก็นับไปเลยค่ะ 1 พอ1คอ2พอ1คอ3พอ1คอ4และพอ1คอ5จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ หลักของมันเลยก็คือเราเอามาไว้ในจุดเดียวกันก็คือช่องหมายเลข 3 เพื่อให้มันกางออกคล้ายรูปพัดหรือว่าหอยเชลล์นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเว้น2แล้วก็ slip stitch เห็นไหมคะ ระยะของหอยเชลล์หรือว่าของพัดมันก็จะพอดี เดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ พันหัวเข็ม1รอบ หลังจากนั้นเว้น2หลัก แล้วก็นำเข็มไปสอดในหลักที่3แล้วก็ถัก F พอ1คอ1พอ1คอ2พอ1คอ3พอ1คอ4พอ1คอ5ได้5หลัก หลังจากนั้นเว้น2แล้วก็ไป slip stitch ในหลักที่3เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ลายหอยเชลล์หรือว่าเป็นลายคล้ายๆรูปพัดแล้วนะคะ ทีนี้อยากจะนำลายอื่นมาประยุกต์ใช้ได้ไหมที่ไม่ใช่ตัว F หรือว่าพอ1คอคำตอบคือได้ค่ะ เราจะนำลายถักตัว T มาใช้ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ถักเป็น5หลักเหมือนเดิมแล้วก็เว้น2หลังจากนั้น ถักตัว T 1 T 2 T 3 T 4และ T 5หลังจากนั้นทำ slip stitch ในหลักถัดไป เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะทำได้แล้ว แล้วถ้าถามว่าจะทำลายอื่นได้ไหมที่ไม่อยากใช้ตัว T ตัว F คำตอบก็คือได้ เราสามารถประยุกต์ใช้เป็นพอ2คอก็ได้ค่ะ ก็คือพันหัวเข็ม2รอบ หลังจากนั้นเว้นไว้2ช่องเพราะเราจะถัก5หลักใช่ไหมคะ เราก็นับไปเลย พอ2คอ1พอ2คอ2 พอ2คอ3พอ2คอ4และพอ2คอ5หลังจากนั้นเว้น2ช่องไป slip stitch ในช่องถัดไป เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็เป็นลายถักที่ง่ายๆแล้วก็เราสามารถเห็นได้ทั่วไปเลยเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะ เราพบกันใหม่ EP หน้านะคะ